สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งแม่บ้านทำความสะอาดประจำคอนโดนะคะ รายได้อยู่ที่ หมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทถึง หมื่นสองพันสามร้อย บาทค่ะ เพื่อนๆที่สนใจงานแม่บ้านนะคะ ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ รับสมัครแม่บ้านทำความสะอาดส่วนกลางคอนโดค่ะ ประจำที่ชัยมิส เอ็กซ์คลูซีฟ สุขุมวิท สี่สิบสอง รับจำนวนหนึ่งอัตราค่ะ อยู่ใกล้ บี ที เอส เอกมัย ชัยมิส วินแดม ควีน ไผ่สิงโตนะคะ รับจำนวนหนึ่งตำแหน่งค่ะ อยู่ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที ศูนย์สิริกิติ์นะคะ แล้วก็ชัยมิส รามาดา สี่สิบแปด สุขุมวิท สี่สิบแปด รับจำนวนสองตำแหน่งอยู่ใกล้ บี ที เอส อ่อนนุชนะคะ คุณสมบัตินะคะ เพศหญิงอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีค่ะ มีความขยัน อดทน ซื่อสัตย์ตรงต่อเวลา รอบคอบนะคะ รับผู้ที่เริ่มงานได้ทันทีด้วยค่ะ เข้างาน แปดโมงเช้า เลิกงาน ห้าโมงเย็นนะคะ เพื่อนๆที่สนใจค่ะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ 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 ศูนย์ สอง แปด เจ็ด หก คุณพีชค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า สอง สอง เก้า หก สาม คุณรัฐค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ